ก็กราบสวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำพระวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยเป็นหลักนะครับแล้วก็จะพูดถึงเกจิต่างๆด้วยนะครับซึ่งรอบนี้นะครับผมมีพระอยู่สองรายการก็อย่างที่พี่ๆรู้นะครับรายการแรกก็คือรายการพระประกันนะครับรายการที่สองก็คือพระบ้านนะครับพระบ้านเนี่ยก็จะมีเก๊มีแท้ปะปนกันไปแต่แท้เนี่ยเก้าสิบเก้าจะบอกว่าเก้าสิบเก้าก็ไม่ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแล้วกันประมาณนั้นนะครับบางทีมันก็มีหลงมาองค์สององค์นะครับอันนี้มันเป็นพระบ้านเนาะผมหวังว่าพี่ๆจะเข้าใจอยู่นะครับอ่ะมาพูดถึงพระประกันนะครับพี่รอบนี้นะครับผมลงทุนเยอะ เยอะจริงนะครับอันนี้ยังไม่ได้รวมพระบ้านนะพระบ้านประมาณ สามสี่ พันนะครับที่ผมต้องจ่ายนะ แต่ผมยังไม่ได้จ่ายเขานะครับเนี่ยพระบ้านประมาณ สามสี่ พันส่วนพระประกันเนี่ย โอ้โห เกือบหมื่นนะนะครับแต่ผมจะมาแนะนำว่ามีรายการไหนบ้างนะครับเผื่อพี่ๆได้ดูคลิปนี้แล้วจะทักบ้านเขียวมาจับจองกับผมได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตทิ้งบ้านเขียวไว้ตรงนี้แล้วกัน อ่ะบ้านเขียว อ่ะนะครับ พระประกันเนี่ยนะครับมีหลายรายการมากนะครับก็จะส่วนใหญ่ก็ก็จะเป็นหลวงพ่อกวยนะครับก็จะเป็นเดี๋ยวเริ่มต้นเลยแล้วกันเนาะ ก็จะมี เหรียญหลวงพ่อกวยปีห้าห้านะครับหนึ่งไอประมาณสองเหรียญนะครับ เหรียญปีห้าห้าปี ปีห้าหกมีไหมอ่ะ ไม่แน่ใจนะว่ามีปีห้าหกไหมนะครับแล้วแล้วที่สำคัญนะครับผมมีรูปหลวงพ่อกวยปีห้าแปดผมได้เครดิตมาห้าบานนะครับพี่ๆเห็นมือไหมห้าบานอ่ะผมได้รูปหลวงพ่อกวยปีห้าแปดมาห้ารูปนะครับห้าบานแต่ผมเนี่ยจะเก็บไว้กับตัวเองหนึ่งบานเหลืออีกสี่บานผมก็จะปล่อยในไลฟ์สดหรือว่าใครจะทักหลังบ้านมาก็มารับกับผมได้นะครับประกันแท้แน่นอนได้รับจากศูนย์พระเลยนะครับไอชุดพระประกันเนี่ยนะครับก็จะมีรูปหลวงพ่อกวยปีห้าแปดนะครับอืมห้าบานเนาะแต่ผมจะปล่อยแค่สี่บานผมขออนุญาตเก็บไว้หนึ่งบานนะครับเพราะว่า เป็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันที่ผมได้มานะครับพี่ๆเป็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันที่ผมได้รูปปีห้าแปดมานะนะครับอ่าผมก็จะปล่อยสี่บานนะครับถ้าใครอยากจับจองนะครับอีกประมาณสามวันพระมาถึงผมนะพี่ๆต้องบอกไว้ก่อนว่าอีกประมาณสามวันพระมาถึงผมนะครับเพราะว่าตอนเนี้ยผมยังไม่ได้จับตัวจริงนะครับแต่ประกันแท้แน่นอนนะครับอันนี้เชื่อถือได้นะครับจากศูนย์พระเลย ก็จะมีรูปปีห้าแปดนะครับแล้วก็จะมี เอ่ออ๋อเหรียญปีห้าหกมีผมมีอยู่สองเหรียญผมมีอยู่สองเหรียญเป็นเหรียญโล่หลังยันปีห้าหกนะครับผมมีแค่สององค์เท่านั้นนะพี่ๆนะราคามิตรภาพมากๆเลยนะครับราคาแบบ ถูกแน่นอนอ่ะอ่ะผมว่าพี่ๆสามารถเช่าไปแล้วไปต่อได้อะ เหรียญเหรียญโล่ปีห้าหกผมมีอยู่สองเหรียญนะครับเดี๋ยวรอพระมาส่งพร้อมกันเนาะนะครับ แล้วก็จะมีรูปนะครับเป็นปีหกสองเอ่อด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นจีวรนะครับจีวรแผ่นใหญ่อะนะครับผมไม่มีตัวอย่างให้ดูนะผมต้องรอองค์จริงมานะครับพี่ๆผมไม่มีตัวอย่างให้ดูนะครับแต่ประกันแท้แน่แน่นอน ผมผมได้ไปเช็คราคาในเว็บมานะครับผมขอผมขออนุญาตอ้างอิงราคาในเว็บนะครับก็คือ ราคาแปดร้อยบาทขึ้นไปอ่ะพี่ๆ นะครับ ราคาแปดร้อยบาทขึ้นไปนะ ไม่ว่าจะเป็นรูปปีห้าแปดนะครับรูปปีหกสองนะครับราคาแปดร้อยบาทขึ้นไปอันนั้นคือราคาอ้างอิงในเว็บนะแต่ผมปล่อยไม่ถึงหรอกนะครับเดี๋ยวราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับหรือว่าใครอยากรู้ราคาจริงๆนะครับก็ทักบ้านเขียวผมมาได้นะอ่ะทักบ้านเขียวมาสอบถามได้นะครับอันนี้ประกันแท้แน่นอนนะครับ แล้วก็จะมีอะไรอีกหนอ โอ้ยผมมีเยอะอ่ะหลวงพ่อกวยแต่ผมจำไม่ได้ว่าผมได้อะไรมาบ้างเพราะว่าตอนที่ผมรับมาเนี่ยผมรีบผมรีบเอาอย่างเดียวเห็นว่าเป็นหลวงหลวงพ่อกวยผมรับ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 ไว้หมดเลยนะครับผมก็เลยจำไม่ได้ว่าผมได้อะไรมาบ้างนะ นะครับ อืมแล้วก็จะมีปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันปีสามแปดนะครับสององค์นะครับแล้วก็มีเอ่อปู่ทวดเตารีดนะครับปีห้าแปดหลังหนังสือพิมพ์นะครับเป็นปีห้าเอ้ยไม่ใช่ห้าแปดปีหกแปดนะครับก็คือปีนี้นี่แหละนะครับเป็นเตารีดเป็น เป็นปู่ทวดเตารีดหลังหนังสือพิมพ์อ่ะพี่ปีหกแปดนะต่อโค้ดหกแปดอยู่อยู่อยู่ด้านหลังนะครับราคาวัดเนี่ยประมาณสองร้อยห้าสิบบาทนะราคาวัดช้างให้อันนี้สร้างจากวัดช้างให้โดยตรงเลยนะครับพี่ๆนะ ถ้าใครไม่ไปรับที่วัดก็มารับกับผมได้นะนะครับเพราะว่าอยู่ภาคใต้เนาะอยู่จังหวัดปัตตานีหรือเปล่าผมก็จำจังหวัดไม่ได้นะครับวัดช้างให้น่าจะปัตตานีนั่นแหละนะครับนะอันนี้ส่งตรงมาจากปัตตานีเลยนะครับ ปู่ทวดปีห้าแปดเอ้ยปีหกแปดนะครับแล้วก็มี ล็อกเก็ตพระพุทธชินราชนะครับปีหนึ่งห้าเห็นมีคนถามหากับผมอยู่นะนะครับผมรอบนี้ผมได้มาสามองค์นะครับสำหรับล็อกเก็ตพระพุทธชินราชนะครับหลวงพ่อกวยหลวงปู่โต๊ะร่วมปลุกเสกนะครับเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดูด้วยอันนี้เพราะว่าผมได้มาบ่อยอยู่ อ่ะนี่นะครับล็อกเก็ตพระพุทธชินราชนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับผมได้สีแดงมานะพี่ๆนะสีแดงแรงฤทธิ์นะครับ เป็นฉากสีแดงนะนะครับนี่จะเป็นแบบนี้เลย นะครับอันนี้ของผมสีแดงแบบนี้นะครับเป็นปีหนึ่งห้านะครับเมื่อก่อนเนี่ยล็อกเก็ตรุ่นนี้นะครับราคาไปแตะพันอยู่อยู่สักพักหนึ่งนะนะครับแล้วก็กลับลงมาหลักร้อยประมาณแปดร้อยตอนนี้ราคาก็ลดลงมาเหลือแต่ประมาณประมาณห้าหกร้อยประมาณนี้นะพี่ๆนะอ่ะเดี๋ยวผมมาทำความพามาทำความรู้จักกับล็อกเก็ตชินราชนะครับ นี่นะเป็นปีหนึ่งห้านะครับเป็นพิธีจักรพรรดิเป็นพิธีใหญ่มากเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ มีหลวงพ่อกวยนะครับมีปู่โต๊ะหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค เฮ้ยทันหลวงพ่อพรหมด้วยวะ นะครับ เออแล้วก็มีหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับหลวงปู่เสกนะครับมีเยอะมากๆเลยนะพี่ๆนะดูรายชื่อดิ ดูรายชื่อดิพี่ๆ ทั้งหมดอ่ะหนึ่งร้อยเก้ารูปนะครับที่มาปลุกเสกในพิธีนั้นนะตอนนี้ราคาอยู่ประมาณนี้แหละพี่ๆหลักร้อยนะครับ แต่ผมปล่อยถูกกว่านี้แน่นอนนะครับเดี๋ยวรอล็อกเก็ตมาถึงก่อน จับจองได้นะพี่ๆนะ นะครับผมได้มาแค่สามองค์เท่านั้นนะครับ ชึบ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  นี่นะครับปลุกเสกเมื่อปีหนึ่งห้านะครับ นะปลุกเสกใหญ่โตมโหฬาร ที่เมืองพิษณุโลกนะครับ อะไรประมาณนี้นะนะครับ หลวงพ่อกวยท่านได้ เขาจะปลุกเสกรวมใช่ไหมพี่ๆเขาจะปลุกเสกรวมพอปลุกเสกรวมเสร็จปุ๊บหลวงพ่อกวยท่านก็มาปลุกเสกเดี่ยวตั้งแต่ประมาณสองทุ่มยันถึงเช้าอ่ะประมาณตีสี่ตีห้าประมาณนั้นนะที่ผมได้ศึกษาประวัติหลวงพ่อกวยมานะครับท่านจะปลุกเสกรวมเสร็จปุ๊บนะครับหลวงพ่อกวยเนี่ยท่านก็แยกมาปลุกเสกเดี่ยวอีกรอบหนึ่งตั้งแต่ตั้งแต่ประมาณสองทุ่มอ่ะยันเกือบเช้าอ่ะนะครับซึ่ง อันนี้คือเขาเล่าปากต่อปากมานะพี่ๆคือคนในพิธีนั้นอ่ะชาวบ้านอ่ะที่อยู่ในพิธีบริเวณนั้นอ่ะเขาถามว่าเฮ้ยหลวงพ่อท่านนี้ทำไมท่านมานั่งปลุกเสกเดี่ยวอีกท่านคือใครอะไรประมาณเนี้ยนะครับเพราะว่า เขาสงสัยไงเพราะว่าเขาปลุกเสกเสร็จแล้วอ่ะแล้วหลวงพ่อกวยท่านมานั่งปลุกเสกต่ออีกตั้งแต่ นั่นแหละสองทุ่มยันเกือบเช้านะครับนั่นแหละเลยเป็นที่มาว่าล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยนะครับล็อกเก็ตชินราชปีหนึ่งห้าหลวงพ่อกวยนะครับเพราะว่า ท่านเด่นเรื่องการปลุกเสกเรื่องอธิษฐานจิตอยู่แล้วอ่ะหลวงพ่อกวยนะครับอันนี้ก็คือเรื่องเล่าปากต่อปากกันมานะครับว่าเห็นหลวงพ่อกวยปลุกเสกสองทุ่มยันเกือบเช้าอ่ะอันนี้คือข้อมูลตามประวัตินะครับที่ได้ศึกษามานะนะครับ พูดง่ายๆว่าหลวงพ่อกวยมาปลุกเสกเดี่ยวอีกอีกครั้งหนึ่งอ่ะประมาณนั้นอ่ะนะครับอ่ะ แล้วก็มีรายการไหนอีกเนาะอันนี้คือรายการพระประกันเนาะนะครับส่วนรายการพระบ้านนะครับก็ รอไม่เกินวันพุธนะครับพี่ๆทุกสิ่งทุกอย่างเลยผมจะขึ้นไลฟ์สดนะครับไม่เกินวันพุธผมไม่มั่นใจว่าจะเป็นวันอังคารหรือวันพุธนะสองวันนี้แหละนะครับก่อนขึ้นไลฟ์สดเนี่ยผมก็จะมาทำคลิปรีวิวพระก่อนขึ้นไลฟ์สดให้พี่ๆรับชมเหมือนเดิมนะครับนะพี่ๆชอบองค์ไหนก็แคปรูปส่งมาทางบ้านเขียวได้เหมือนเดิมนะครับนี่บ้านเขียวนะนะครับชอบองค์ไหนนะครับสมมติว่าผม องค์นี้นะครับพี่ก็แคปหน้าจอรูปนี้ก็ส่งมาทาง ทางบ้านเขียวผมนะครับส่งรูปทิ้งไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตามตอบอีกทีหนึ่งนะพี่ๆนะใครมาก่อนได้ก่อนนะครับโดยเฉพาะรูปหลวงพ่อกวยปีห้าแปดนะพี่ๆอย่าพลาดนะผมได้มาแค่ห้าบานเท่านั้นปีหกสองก็ไม่แพ้กันนะครับพี่ๆมันเป็นรูปที่แบบว่าเขาเล่นกันอ่ะเขาสะสมกันอ่ะมันมันไม่ใช่รูปแบบว่า เออ จะอธิจะอธิบายยังไงดีพูดง่ายๆว่าเป็นรูปที่มีประสบการณ์แล้วกันประมาณนั้นนะครับพี่เห็นองค์จริงเนี่ยพี่ก็จะนึกออกนะผมก็ไม่รู้จะหาองค์จริงมาจากไหนให้พี่ๆดูนะนะครับอ่ะ สรุปนะครับพี่ๆพระประกันเนี่ยก็จะมีหลวงพ่อกวยนะครับก็จะมี โอ้เยอะว่ะผมสรุปไม่ถูกเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวรออีกประมาณ สองสาม วันนะครับพี่ๆนะพระมาถึงผมจะมาถ่ายคลิปรีวิวพระก่อนขึ้นไลฟ์สดให้พี่ๆเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับพี่ๆเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับขอโทษทีครับพี่ขอโทษทีครับผมลืมว่าท้ายคลิปผมจะมาพูดถึงเรื่องพ่อปู่ยี่กอฮงนะครับรายการนี้นะครับคือพ่อปู่ยี่กอฮงนะครับของหลวงปู่ศิลานะครับนี่นะครับอันนี้เป็นรุ่นที่นิยมเลยนะพี่ๆนะเป็นพิธีใหญ่นะครับ เป็นทางวัดจัดสร้างเองนะครับธรรมอุทยานนะครับปีหกแปดนะครับนี่อันนี้ผมแขวนขึ้นคอนะอันนี้ผมเพิ่งเลี่ยมเสร็จนะครับผมเพิ่งเลี่ยมเสร็จนะเพิ่งไปรับมาเมื่อกี้เองนะครับทำไมผมถึง เออเอาหลวงปู่ยี่กอฮงมาขึ้นคอนะครับพี่ผมมีเรื่องเล่าประมาณนี้นะก็คือแบบว่า ช่วงประมาณเดือนพฤศจิกาธันวาแล้วก็มกราเนี่ยสามเดือนเนี่ยผมจะมีโชคแบบเนี้ยทุกปีนะครับแบบว่าโชคลาภลอยบ้างอะไรบ้างนะครับเพราะว่ามันใกล้จะถึงวันเกิดของผมนะวันเกิดผมเนี่ยเดือนธันวาที่ใกล้จะถึงนี้นะครับซึ่งผมจะจะมีโชคดีแบบเนี้ยทุกทุกปีนะครับผมก็เลยแบบว่า เออเรื่องเสี่ยงโชคแล้วกันพูดถึงเรื่องเรื่องเสี่ยงโชคแล้วกันเนาะนะครับซึ่งผมเนี่ยก็พอมีโชคบ้างนิดนิดหน่อยหน่อยๆนะครับผมก็เลยมีคนแนะนำให้ผมมาบูชาพ่อปู่ยี่กอฮงนะครับจะเด่นเรื่องโชคลาภเรื่องสายเสี่ยงโชคอะประมาณนั้นนะนะครับซึ่งผมได้มาเนี่ย อย่าหาว่าผมขี้โม้เลยนะพี่ๆนะ ผมได้มาวันแรกเนี่ยเชื่อไหม คืนนั้นอะ ผมชนะเจ็ดคู่รวดเลยซึ่งมันเหนือความคาดหมายผมมาก เจ็ดคู่รวดคืออะไรพี่ลองไปจินตนาการเอาเองนะผมผมไม่อยากลงรายละเอียดเดี๋ยวหาว่างมงายนะพี่ๆนะนะครับผมได้มาวันแรกนะครับผมชนะเจ็ดคู่รวดนะครับ แล้วก็ผมไปรับมาวันนี้นะครับพี่ พี่ดูสิ ดูได้ไหมว่าเขาจะหาว่างมงายไหม สูงแรกแล้วกันสูงแรก ชึบ นี่ นะครับผมอธิษฐานว่า ด้วยบารมีพ่อปู่ยี่กอฮงของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทรุ่นโคตรเศรษฐีนะครับขอให้ จุดๆๆคู่นี้มีหนึ่งประตู ภายในครึ่งแรก ผมอธิษฐานแบบนี้ตั้งแต่ตั้งแต่เย็นแล้วอะตั้งแต่บ่ายสามอะจนถึงตอนเนี้ย คำอธิษฐานของผมเนี่ยสำเร็จทุกครั้งเลยซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกนะนะครับอย่าหาว่างมงายนะพี่ๆนะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะนะครับ ซึ่งผมยังไม่เคยผิดหวังนะ นะครับสิบคู่ผมได้มาแล้วเก้าพลาดหนึ่งนะครับอ่ะผมบอกอย่างนี้เลยแล้วกันซึ่งท่านจะเด่นเรื่องโชคลาภนะครับอันนี้เป็นต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะนะครับพี่ๆนะผมไม่ได้มาขายยี่กอฮงนะนะครับอันนี้ผมอยากแนะนำประสบการณ์ที่ผมได้เจอ เดี๋ยวนี้ผมได้เจอณวันเนี้ยนะครับ นะวันแรกผมก็ได้แล้วอะนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจเอาไปเลี่ยมกรอบขึ้นคอนะพี่ๆแล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม นี่ครับด้านหลัง ลูกเต๋ากับไพ่นะครับดู เนี่ยผมให้ช่างทำเองนะเนี่ยช่างบอกว่าโอ้โหโคตรยากเลย นะครับแกก็บ่นผมนะผมบอกว่าผมอยากได้แบบนี้ผมส่งรูปให้ให้แกไปแกะ แกะลายออกมานะครับก็จะได้ลายประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นลูกเต๋าอันนี้ก็จะเป็นไพ่นะครับตัว เค หรือเปล่า King หรือเปล่า ตัว King แล้วก็ตัว Queen นะครับ Queen ก็คือตัว Q เนาะ ใช่ไหม อ่ะเนี่ยรายละเอียดพี่ อันนี้สายเสี่ยงโชคนะครับพี่ๆนะ เออเผื่อบางคนแบบเอะใจว่าเฮ้ยมาสายหลวงพ่อกลวยแล้วทำไมไปเล่นยี่กอฮงนะครับอ่ะผมจะอธิบายแบบนี้นะครับ เออเรื่องบางเรื่องนะครับเรื่องบางอย่างเนี่ยเราไม่สามารถขอพรกับพระได้นะครับอย่างการเสี่ยงโชคขอเลขขอหวยอะไรประมาณเนี้ย บางเรื่องอ่ะเราไม่สามารถขอกับพระได้นะครับแต่ขอเรื่อง เมตตาค้าขายแคล้วคลาดปลอดภัยแบบเนี้ยขอกับพระได้นะครับ ส่วนไอ้เรื่องแบบเสี่ยงโชคเรื่องการพนันอ่ะก็บอกตรงๆเลยนะครับซึ่ง เราไม่สามารถขอกับพระได้โดยตรงนะเราต้องไปพึ่ง อย่างอื่นนะครับไปพึ่งพลังงานอย่างอื่นก็อย่างเช่นอ่ะผมยกตัวอย่างยี่กอฮงนี่แหละนะครับท่านเด่นเรื่องอะไรนะครับเด่นเรื่องโชคโชคลาภเด่นเรื่องเสี่ยงโชคนะครับผมก็เลยเอามาบูชานะครับแล้วผมก็มีประสบการณ์ตั้งแต่วันแรกที่ได้มาเลยเจ็ดคู่รวดนั่นแหละนะครับนะมันก็เกิดประสบการณ์กับผมนะพี่ๆนะ นะครับคำที่ผมอธิษฐานนะเดี๋ยวผมจะพูดใหม่อีกรอบนะครับ นะครับผมท่องนะโมสามจบเนาะแล้วก็บอกว่าด้วยบารมีพ่อปู่ยี่กอฮงของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทรุ่นโคตรเศรษฐีขอให้จุดๆๆๆคู่นี้ มีหนึ่งประตู ภายในครึ่งแรกนะครับหรือว่าภายในสิบนาทีก็ได้นะครับซึ่งมันประสบผลสำเร็จเกือบทุกครั้งนะครับสิบคู่พลาดแค่คู่เดียวแต่ว่าไอ้คู่ที่พลาดอ่ะครึ่งหลังผมก็ได้นะพี่ๆครึ่งหลังผมได้ครึ่งแรกมันอาจจะไม่ยิงไงนะครับแต่มันไปยิงครึ่งหลังนะครับซึ่งส่วนตัวแล้วผมคิดว่าโอเคเลยนะครับมันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้นะพี่ๆนะฟังเป็นเรื่องสนุกสนุกขำๆไปแล้วกันเนาะนะครับนะอันนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอ่ะคลิปนี้ก็จบประมาณนี้ครับพี่ๆ <laughs> คลิปยาวแล้วโอเคครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ